อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากับเว็บ Fuck Society นะ ก็ไม่ได้มารีวิวนานนะครับ วันนี้เพิ่งอ่าทำธุระแล้วก็ทำอะไรเสร็จนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันนะครับผมเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะ แล้วก็น่าจะเป็นค่ายเดียวในไทยนะครับ หรือเปล่า อ่าอาจจะนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าตอนนี้อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามานะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเลยนะ สมัครสมาชิกในเว็บไซต์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็ใส่อีเมลไปเลยนะครับ อืม โอเค สมัครสมาชิกเสร็จก็ทุกให้ทุกคนมาที่เช่าโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีเลื่อนได้นะ ว่าจะเอาหน้าไหน อ่า แล้วผมก็จะหา Dead by Daylight นะครับ ทุกคนก็อยู่ที่หนึ่งบาท เอ๊ะหนึ่งวันเนี่ยสิบสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ห้าสิบบาทนะ ก็กดเช่าเลย ก่อนเช่าเนี่ยก็เติมเงินด้วยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ เอ่อ โหลด โหลด อ่า launcher เลยนะครับ หรือว่า loader นั่นเองนะ ก็โหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับทุกคน ส่วนผมเนี่ยกดเปิดแล้ว ส่วนใครที่ขึ้นว่า อ่า เนี่ยเป็น อ่า บล็อกการดาวน์โหลดที่เป็นไฟล์อันตรายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้ว อ่า ดาวน์โหลดใหม่แป๊บนึง มากดที่ขีดสามขีดตรงนี้ก็ได้นะ เออ อ่า กด อ่า เครื่องหมายมากกว่านะครับ อันนี้ แล้วก็ อ่า เป็นไฟล์อันตรายทำไงวะ อ่า กดอันนี้ แล้วก็ อ่า กดจุดสามจุดอันนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็กดเข้าเลยนะครับทุกคน อ่า แล้วผมก็จะได้แล้วว่าเช่า Dead by อ่า ไว้นะครับ ก็กดรันเลยนะครับ อืม มันก็บอกว่าห้ามเปิดเกมก่อนรันโปรแกรมนะครับ อะไรประมาณนี้ บอกข้อห้ามนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครใช้ Windows สิบเอ็ด เนี่ย ให้กด yes นะ แล้วใครใช้ Windows สิบ เนี่ย ให้กด no นะครับ อืม ผมก็จะกด no นะ เพราะผมใช้ Windows สิบ นะ วิธีดู Windows ตัวเองก็มาที่ช่อง Search นะครับ Type to search อันนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า Winver นะครับทุกคน โอ้ย โอ้โห คีย์บอร์ดรวน อ่า ประมาณนี้จะได้ชื่อของ Windows เรานะครับ อืม แล้วผมก็กด no ไป แล้วขึ้นแบบนี้ก็เข้าเกมเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปเล่นในเกมเลยนะครับทุกคน อ่า ก็กลับมากันในเกมแล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่าเนี่ยเมนูขึ้นแล้วนะ ตอนที่ผมกด อ่า กด อ่า โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ก่อนเล่นเนี่ย ก็ไปปรับ อ่า Windows Full Screen ด้วยนะครับ หรือว่า Borderless นะครับ หรือว่า Windows Full Screen อันนี้นะครับ ก็นี่อ่าเมนูโปรคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เห็นไหมว่าจะมีเอ่อ มองทุกอย่างเลยนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีปรับภาษาได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ถนัดภาษาอังกฤษนะ แล้วก็มีล็อกเป้านะครับ มีมองไอเทม มีมองอะไรต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปชมตอนผมเล่นในเกมกันเลย ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นฆาตกรโชว์นะครับ เดี๋ยวไล่ ไล่ฆ่าตึงๆ ให้ทุกคนเห็นนะทุกคนว่ามันเป็น อ่า ก็กลับมาในเกมกันอีกแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมว่า อ่า โปรติดปกตินะครับ อ่า เห็นไหมว่าเนี่ยมีมอง อ่า ที่ปั่นไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วผมก็เปิดกับดงกับดักแผ่นไม้อะไรพวกนี้นะครับ อ่า ส่วนเรดาร์ผมเปิดอันนี้นะ เอ้ย เรดาร์ผมไม่เปิดดีกว่า ผมเปิดเป้ากลางจอนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ นี่นะ ล็อกเป้านะ อะไรประมาณนี้ผมกดตัว shift ล็อกนะทุกคน ก็ ล็อก smooth นะ ผมปรับเป็นแค่นี้นะ อุ้ย โอ้โห แบบ มันในนี่กันไวเกิน ขออนุญาตนะทุกคน ไปเริ่มมาเลย ก็เล่นชิวๆนะครับ มันทำอะไรอยู่วะ อาจจะโดน ไม่โดน ก็พวกหลอดเลือดอะไรของไอ้นี่ก็ อ่า เรียบร้อยโดนไปแล้วหนึ่ง อ่า ไอ้แก่เดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะทุกคน อืม แหมแย่จัง ก็ที่มันเป็นภาษามั่วๆแบบนี้เพราะว่าเอ่อผมยังไม่ได้ปรับ ภาษานะทุกคน อืม และไอ้นี้ก็จะตายนะ ผมจะพยายามเล่นให้โหดที่สุดนะทุกคน คือถ้าทุกคนไปปรับล็อกเป้าได้ดีคือแบบมันโกงมากเลยนะ นี่แล้วมันติด ว่าลาก่อน อุ๊ย <laughs> คือเล่นตัวเนี้ยโกงจริงนะทุกคน ตัวใช้ไม้เนี่ย ผมแบบเล่นมาหลายรอบแล้ว ก็แบบรู้สึกว่ามันยังโกงอยู่นะ มันหนีผมไม่พ้นหรอก อืม เดี๋ยวผมหาตู้ก่อน ไปเอาไม้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ไม่เอาระยะดีกว่า อันนี้ เฮ้ยมันติดไม้ว่ะ คือมันจะไปชุบเพื่อนนะ ผมก็ ไปเอาไอ้นี่ก่อน ว้า ว้า ไปไหนกันว้า <laughs> ไอ้นั่นไปไหนนะอ่ะอ่ะ อุ้ยโอ้โหผมกดผิด ทุกคนก็เอาไปปรับเล่นกับตัวอื่นเอานะ เอ่อ อันนี้มันในนี่แล้ว โอ้ยโอ้โหละไม้มันแบบ ทำไมนี่มันปั่นไวจังวะ โปรปะเนี่ย ผมโดนเกรียนทุกคน ผมเอาไอ้แก่นี่ก่อน อืม มึงเอ้ย แม่งน่าโดนชิบหาย ที่จริงผมเห็นมันมีตัวใหม่ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เติม ขี้เกียจมาก ว้า โอ้ มันติดไม้ว่ะ เอา อืม แม่งโดดลงไปซะละ โอ้ ไม่โดนอีก โอ้ยเอ้ย จะมีอยู่สาม อีกสามเครื่องนะ ไม่ต้องห่วง โอ้ย สนุกดีเล่นกับพวกนี้เนี่ย ไม่โดนอีก ล็อกหัวตึงๆ ถ้าเอาไปเล่นเป็นผู้เล่นเนี่ย ก็ เน้นเอาไปนี่นะ โอ้ผมไม่มีนี่แล้วอะ ล้มแล้วล้มอีก ไอ้พวกนี้เนี่ย โอ้โห มันไม่รู้จะล้มจะล้มยังไงแล้วมั้ง ผมไปเก็บไอ้นี่ก่อน เหลืออีกสอง อ่า <laughs> ถ้าสมมติว่ามัน ล้มตัวเดียวเนี่ยผมก็ ไอ้นี่ละ แต่ผมเล่นเอามันอ่ะทุกคน แบบ เล่นเอาแบบ ล้มแล้วให้เพื่อนมันมาชุบ ล้มแล้วให้เพื่อนมันมาชุบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ตายเหอะ ไป ไปตายซะ อืม ไปตายซะ ผมเอาไอ้นี่ไปแขวนด้วยเลยอะ อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ขึ้นมาช่วยอีก ผมก็เอามันต่ออีก มาเลยมานี่เลย อ่า มันรู้นะ ขอบคุณมากที่รู้ แต่เองก็ตายอยู่ดี อุ้ยมันน่าจะหลุดว่ะทุกคน ไอตัวนี้เนี่ย เฮ้ย <laughs> ว้า มานี่เลยมึง กูไม่ปล่อยมึงไว้ละ ไอ้ห่า แสบชิบหาย แม่งลงไปละอ่ะ อืม อืม ยังรู้ตัวอีก ผมไปเอาไอ้นู่นก่อนแล้วกัน แม่งปั่นไฟจะเสร็จแล้วนะ ไม่ทันแล้วด้วย อืม ไปเลยมึงไปตายไป อยู่ไหนวะ ไอตัวที่ผมแขวนมามันยัง มันยังรอดอีกนะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆไงพวกนี้ ผมนับถือมันเลย ปกติผมเจอแบบนิ่มมาก อันนี้มัน <laughs> มันจริง เออ ยังดีนะเป็นฆาตกรอย่างนี้มันชิบหาย มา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 ทุกคน นี่ถ้าจะแบบหาฟังก์ชันเกรียนให้ก็ พยาจะพยายามนะ แบบเกรียนแล้วมันแบบไม่โดนแบนอ่ะ อืม ผมไปเอาเพื่อนมาก่อน ว่าไอ้นี่ถ้ามันแตกอีกมันก็แตกแล้วมั้ง <laughs> แตกหมดนะทุกคน อ้าว ไอ้นั่นรอด อ่า ดี ไม่เป็นไรผมปล่อยเพื่อนมันทิ้งไว้แบบนี้แหละ ช่างแม่มัน ไปเก็บไอ้เฮียนี่ก่อน อืม ทำอะไรอยู่ เฮ้ย แบบฆ่าไม่ตายจริง เออ มันฉลาด แต่ผมไม่อยากให้มันปั่น ไป มึงอะ มานี่เลย อยากปั่นนัก มาปั่นตรงนี้มา อุ้ยโอ้โหลุมปั่นกันซะเอออ๋อลุมฮิวกันเหรอ มึง เอาโดดมาอย่างนี้ อุ๊ย บายบาย ผมหา ที่แขวนมันก่อน ข้างล่างไม่มีเลย ให้มันล้มอยู่อย่างนี้แหละ เอาอยู่นี่นี่หว่า <laughs> โอ้ยแล้วเนาะ เหลือตัวเดียวนะทุกคน <laughs> เฮ้ยทำไมผมอุ้มมันไม่ได้วะ ไปไปไปมาตายมา เดี๋ยวผมให้มันมาช่วยเพื่อนแล้วกัน <laughs> เขาเรียกว่าทรมาน ทรมานเหยื่อ รู้สึกว่าด่านนี้ผมจะเคยเจอกับตัวนี้ไปแล้วนะ แบบมันเป็นด่านที่ซ้ำผมตลอดเลย แต่ผมเล่นตัวนี้ที่ไรแบบก็ซ้ำด่านนี้ตลอดเลย จริงนะทุกคน อันก็ไปช่วยเพื่อนมันอีกอะ เลือกเอาว่าจะช่วยใคร อ้าว มึงอยู่ตรงนี้ด้วยเลย ไป ไปตายซะ <laughs> ผมก็สนุกดีเหมือนกันนะ เล่นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันชุบ แล้วก็ให้มันตาย แบบเวลามันไปไอ้นี่กันก็ ทำให้มันไอ้นี่พอทุกคน สนุกดี เข้าห้องนี้มา แจ็คเอ๋ แจ็คเอ๋ น่าจะยอมแพ้แล้วมั้ง ไปยอมแพ้เหอะ พวกเองน่ะ อ้าว ตายหมดแล้วนี่หว่า โถเอ้ย นี่นะก็สำหรับวันนี้แค่นี้นะทุกคนก็โปร Dead by Daylight นะ ก็ตึงๆ เอาไปใช้กับฆาตกรนะทุกคน แบบ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย แต่ถ้าเอาไปใครเอาไปใช้กับอ่า player เนี่ยก็ เล่นกินเกียนได้นะครับ ใช้ skill check แล้วก็หนีฆาตกรนะ อะไรประมาณนี้ อุ้ยไอ้นี่หลุดมั้งเนี่ย ว่ามันอาจจะ อ๋อ ไม่หลุดละ จี จี ประมาณนี้